รวมคลิปความฮา ย้อนความทรงจำ ค่อมชวนชื่น สมัยเป็นตลกคาเฟ่ พาไปชมคลิปความฮาของตลกระดับตำนาน ค่อมชวนชื่น เมื่อครั้งยังเป็นตลกคาเฟ่ด้วยพรสวรรค์ที่เต็มเปี่ยมบวกกับพรแสวง ทำให้เขาพันตัวสู่วงการภาพยนตร์ จนกลายเป็นตลกเงินล้านขวัญใจคนไทยทั้งประเทศ หลังจากไอซ์ ณพัชรินทร์ลูกสาวตลกชื่อดังค่อมชวนชื่นได้ออกแจ้งข่าวร้ายว่า คุณพ่อได้เสียชีวิตลงแล้ว หลังเข้ารักษาอาการติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เมื่อวันที่ 12 เมษายน 2564 โดยน้าค่อมได้จากไปอย่างสงบ เมื่อเวลา 6:30 น.ของเช้าวันที่ 30 เมษายน 2564 เนื่องจากมีภาวะโคม่าอวัยวะหลายอย่างล้มเหลวรวมถึงการทำงานของร่างกายโดยเฉพาะชีพจรกับความดันร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ ค่อมชวนชื่นหรือชื่อจริงอาคมปรีดากุลเกิดเมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2501 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นนักแสดงตลกชาวไทยและเป็นอดีตสมาชิกตลกคณะชวนชื่น วงการบันเทิงมักจะเรียกติดปากว่า น้าเหยิน ด้วยความที่ไม่รู้หนังสือเลย แต่เขากลับเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษเรื่องการจำบทได้อย่างแม่นยำ เส้นทางชีวิตของเขานั้นได้ยึดอาชีพตลกมานานกว่า 20 ปีแล้วผ่านมาแล้วทั้งงานละครและภาพยนตร์แบบนับไม่ถ้วน โดยผลงานแสดงที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขานั้นเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2545 เมื่อบริษัทสหมงคลฟิล์มได้นำเรื่องเจ็ดประจันบานมาทำใหม่โดยมีเฉลิมวงศ์พิมพ์เป็นผู้กำกับและน้าค่อมเป็นหนึ่งในนักแสดงร่วมกับพงษ์พัฒน์วชิรบรรจง อมรินทร์นิติพล เท่งเถิดเทิง ทศพลสิริวิวัฒน์ แช่มแช่มรำ พิเศษอินทรคันชิต บีดอกมะดัน สะอาดเปี่ยมพงสารและประกาศิตโบสุวรรณทำรายได้ถึง 58.30 ล้านบาท ต่อมาจึงมีการสร้างภาพยนตร์ภาคต่อเจ็ดประจันบาน 2 ค่อมชวนชื่นสมรสกับนางประภาสีปรีดากุลมีบุตร3คนคือ คนแรกจีรนันท์ปรีดากุล คนที่สองกฤษปรีดากุล คนที่สามวิธานปรีดากุล เราได้รวบรวมคลิปความฮาของน้าค่อมชวนชื่น เมื่อครั้งยังเป็นตลกคาเฟ่ให้ได้ดูกันเพื่อเป็นการแสดงอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
เอามาฟังบทหนังผมเล่นง่ายนะฮะ
ไงฮะ
ในเรื่องในนางเอกเนี่ยเขามายืนรอพระเอก
ครับ
พระเอกกับนางเอกเขาคุยกันตัวโกงมาเห็นหึงนางเอกแทงพระเอกพระเอกเจ็บไปหาหมอจบ
แล้วใครออกก่อนฮะ
ให้พระเอกออกก่อน
เอาพระเอกออกก่อน
เฮ้ย ไม่เอาหรอกไม่ยอมหรอกมึงอะไรออกก่อน
อะไร เฮ้ยไม่เอาหนูออกไปก่อนน่าเกลียด ตัวโกงออกก่อนแล้วกันนะ
โอ้ได้ไงอ่ะ เดี๋ยวมึงไปเล่าให้เพื่อนฟังเขาหาว่ากูไม่อึดเด้
เฮ้ยไม่เอาแล้วหนูไม่ออกก่อนนะ
เอางี้แล้วกันออกพร้อมกันนะฮะพี่ออกพร้อมกันได้ไหมฮะ
ใครจะออกก็ได้เดี๋ยวกูแอบดูกูก็ออกไปด้วย
ออกไปไหนอะ
ถ่ายเสร็จแล้วออกไปหาอะไรกินไง แต่จำไว้นะเล่นให้มันธรรมชาติหน่อยนะ
อ๋อค่ะค่ะ
เล่นหนังของพี่ให้มันธรรมชาติดูธรรมชาติหน่อยเดี๋ยวเอากล้องมา
ค่ะ เอ๊ะ
พี่เดี๋ยวมันก็ออกมาต่อยนักแสดงหรอก
ไม่ใช่รังผึ้ง โอ้โหพี่
ต่อ
พี่เลี้ยงผึ้งเหรอ
ต้องพี่จะไหวเหรอ
ทำไม
สังขยาเลยนะ ทั้งเบียร์สิงห์ทั้งสเปรย์รอยัล
อะไรเกม
โอ้โห ดอลลี่ได้รอบทิศเลยพี่
ดูที่เขาจะทำอะไรดูมัน
นี่
เฮ้ยใครไม่เปิดหน้ากล้องวะ
ไอ้บ้า มึงไปคุมทำไม
ของเก่าเอามาเล่นได้ไปแล้ว
เอา
พร้อมยัง
พร้อมฮะ
พอแล้วค่ะ
สาว นางเอก
หนีพ่อมารอแฟน รอตั้งนานมดกัดบวมหมดเลย
พระเอก
ทำไมเพิ่งมา
รถติดมารอนานไหม
2 ชั่วโมง
แล้วพ่อไม่ว่าหรือ
พ่อไม่รู้
ตัวโกง
มายืนทำอะไรกันอะ
คุยกัน
โอ้ย ทำไมไม่กลับบ้านนะ
ฉันรักเขา
โอ้ย แกแย่งแฟนฉันเหรอ
แล้วแต่ผู้หญิงเขาหรอก
โอ้ ไม่ไหววะ แทง
โอ้ยไปหาหมอละ
เจ๊งแล้วเฮ้ยเครื่องไฟหยุดก่อน นี่มึงเล่นหนังอะไรกันเนี่ยหนังกูลงทุนเป็นล้าน มึงมาเล่นอะไรกันจืดชืดอย่างเงี้ย ฮะ
ทำไม
ไอ้พระเอกกับนางเอกก็ไม่เท่าไหร่ไอ้ตัวโกงมาถึง ทำอะไรอ่ะ ฮะมึงเกาอะไรเนี่ยฮะไอ้เฮียแล้วจะมายืนบีบเหาอยู่อีก มึงบ้าป่ะมึงเกาอย่างเงี้ยมึงย้ายมาเกา
พี่
พี่เอาไงก็บอกเมื่อกี้พี่บอกให้เล่นแบบธรรมชาติแบบผมก็เลยแบบเล่นกันแบบปล่อยตัวแบบสบาย
ไอ้ธรรมชาติมันดีอยู่แล้วแต่มึงต้องใส่อารมณ์เข้าไปด้วยสิ
ๆอีหาใส่อารมณ์หน่อย
อ๋อแล้วก็ไม่บอก
มายืนบีบเหาอยู่ได้
เอาพี่
สาวนางเอกเสียงมา
หนีพ่อ อ้า
เยี่ยม
โอ้ย มารอแฟน อ้า โอ้ รอตั้งนาน มดกัดอ้าว บวมหมดเลย
พระเอก
โอ้ย ทำไมเพิ่งมา
รถติดอะสิ ก็จะออกมาได้แทบตาย มารอนานไหม
อ๋อ2 ชั่วโมง
พ่อเธอไม่ว่าเหรอ
พ่อไม่รู้
ตกกอง โอ้โหตะเบงมาออกมาเลย
ตัวเอง มันทำอะไรกันนะ
คุยกันสิ
โอ้ยอย่าฮะอ๋ออย่าโกรธอ๋อ ทำไมไม่กลับบ้านล่ะ
ฉันรักเขา
อย่าฮะอ๋ออย่าโกรธ แกแย่งแฟนฉันเหรอ
มันแล้วแต่ผู้หญิงเขาล่ะ
อย่างนี้แท้
อย่านะ อย่า
อ๋อ
โอ้
วายขี้ติด
ของเขานะ
เฮ้ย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 ดาราเก็บตัวก่อนเครื่องไฟมีปัญหาแล้วแม็กมึงดูเครื่องไฟดิ
เฮ้ย
เธอสี่คนนี้กิริยามารยาทใช้ไม่ได้เลยเธอดูเพื่อนเธอสิคนสุดท้ายน่ะ เขายุ่งกับใครไหมเขาไม่เคยยุ่งกับใคร
ไม่ใช่ไม่มีใครยุ่งกับเขาเอง เขาน่ากลัว
น่ากลัวยังไงอ่ะ
เขาชอบพกของมีคมมาโรงเรียนฮะ
มีดเหรอ
ไม่เชิงมีดคล้ายๆจอบ
มันอยู่ตรงไหน
เขาอมอยู่ที่ปากเขาฮะ
อ๋อไม่ต้องตกใจเขาใส่ฟันยาง
ไม่ใช่ฟันยางลักษณะคงจะเป็นฟันเหยินนะฮะ
เขาเริ่มหันมาทางนี้แล้ว
ครับเนี่ยคนนี้แหละเขาชอบใช้ฟันเข้าโขกกำแพงแล้วหนีออกไปเที่ยวนอกโรงเรียนครับ
โอ้ไม่น่ากำแพงโรงเรียนหลุดทุกที่เลยเธอ
ฟุตบอลแตกตั้งหลายลูกเราเลยไม่ได้เล่นเลยเวลาชั่วโมงพละไม่ได้เล่นบอลเลยเขาโดดตรงแล้วฟันเขาไปเฉาะบอลแตกหมดเลย
เอาละเธอเงียบๆสักนิดเดี๋ยวคุณจะต้องถามเขาก่อนเขาชื่ออะไรเธอชื่ออะไรจ๊ะ
เด็กชายอาคม
โอ้ชื่อเสียงเรียงนามเพราะชื่อเด็กชายอาคมนามสกุล
โสพลพานิช
โอ้โห โสพลพานิช เธอเป็นอะไรอะคุณชินน่ะ
ผมเป็นลูกครับ
ลูกชายเหรอ
ลูกจ้าง
ชั่วโมงแรกที่เรามันจะเรียนกันในวันนี้เป็นวิชาเลขคณิตคิดในใจเข้าใจไหม1 บวก 1เป็นเท่าไหร่
1 บวก 1เป็น2ฮะ
เลขคณิตคิดในใจ
2ฮะ
เก่งมาก2 บวก 2อึ๊บ ทำไมไม่ตอบ
ครูบอกให้คิดไว้ในใจครับผมไม่กล้าบอกคนอื่นว่าครูตีครับ
คิดในใจว่าคิดได้แล้วตอบครู2 บวก 2
4ครับ
เก่งมาก4 บวก 4
เป็น8ค่ะ
8 บวก 8
16ค่ะ
พิษ ไม่สนใจการเรียนเลยเธอเนี่ย4 บวก 4
8ฮะ
8 บวก 9
17ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่
7 บวก 3
10ค่ะ
250 บวก 50
เป็น300ค่ะ
ผิด
โอ้ยเฮีย พอมาถึงกูทีไรมึงผิดทุกทีถ้ากูทำยังไงกับมึงดีเนี่ย
นี่ฉันเป็นครูเธอเป็นครูเนี่ย
ถามผมบ้างเลยไอ้พวกเนี้ยเลขคณิตอย่างเงี้ยสู้ผมไม่ได้
จริงเหรอ
โธ่ไม่เจ๋งจริงผมไม่นั่งโต๊ะหลังหรอก
ไม่เกี่ยวเลย แสดงว่าถ้าครูถามเธอตอบได้
ได้
ครูยังไม่ได้ตั้งโจทย์ให้เขาเลยต้องตั้งโจทย์ก่อนเขาถึงจะคำนวณแต่ลักษณะอย่างเขาไม่น่ามีโจทย์หรอกเขาไม่สู้คน
โจทย์ให้วิธีทำให้ทำเลขแบบนี้อ่ะถ้าเธอตอบได้เธอลองตอบครูครูตั้งโจทย์ให้
ครับผม
2,500 หารด้วย2คูณด้วย3ลบด้วย4ลบด้วย19บวกด้วย37ถอด square root 4 A เท่ากับกำลังยกขา EB เท่ากับเท่าไหร่
เอาเนี้ย กูบ้า
อ้าว นับ1 ถึง 10ให้เพื่อนๆฟัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เก่งมาก ทำไม เธอนับเป็นภาษาอังกฤษ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เก่งมาก อาม่า
อาหมวย อาเหล่ามาก นี่แค่อาม่าก็แก่แย่แล้วนะจึงมีอาเหล่ามา แก่ไปหา
เธอนับเป็นภาษาจีน
เจ๊กหนอตาจีเรารักชิมโป้เจ้าจับค่ะ
เก่งมากเธอนับเป็นภาษาเวียดกง
ไม่ตรง ดงไดไดเดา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 10
เดาน้อยจังเลยชิบหาย
เธอหน้าตาเหมือนคนกรุงเทพ
ครับผม
นับเป็นภาษาเวียดนาม
อ๋อ ขึ้นว่าเหงียน
ถูกต้อง
เหงียนหนึ่งเหงียนกลางวันเหงียนกลางคืนเหงียนไม่สั่งเสาไม่มีวันเสาร์ที่จะเหงียน10
ทุกคนมีความรู้ความสามารถพอสมควรต่อไปครูจะเอาไม้จี้ที่ปากใครคนนั้นเป็นคนนับเข้าใจไหมอย่างสมมตินับ
เจ๊กไวไวเจ๊ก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 นับจะโดนตีเจ๊กแหละ
เป็นภาษานับเราไม่ได้ว่าใครเตรียมตัว
วัน
ไวไว
วันหนึ่ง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 
ให้นับเลขไม่ให้กัดกัน ทำตัวเป็นหมา เตรียมตัวนับ
หนึ่งวันเจ็ด
เดา
เหงียน
คุณต้องให้ไวกว่านี้นะ เตรียมตัว นับสิ นับ
หนึ่งวันเจ็ด
เดา
เหงียน
สองถูกสอง
ประสาทต้องให้ไวกว่านี้ผิดไหมเนี่ย แบมือมา ทำโทษนักเรียนพวกนี้ครูต้องซ่อนไว้ข้างหลัง
ให้ไปทำเหี้ยอะไร
เตรียมตัวนับ
3 4
จก ภาษาอะไรมีจก สองภาษาจีนว่าไง
หนอค่ะ
สามว่าไง
ซาค่ะ
เก่งมากเตรียมตัวนับ
วันทูเจ็ด
วันเธอนับภาษาอะไรเนี่ยฮะเตรียมตัวนับ
นับหนึ่งวันเจ็ดนับเหยียดสองทูสอง
ไม่ได้เดา
จะเหยียดสามสี่ทู
สามว่าไง
ทีค่ะ
ทีนะเอ้าภาษาจีนเนี่ย
เจ็ด สาค่ะ
ซาให้โอกาสเธออีกครั้งเดียวถ้าเธอนับผิดทีนี้ครูจะไล่ออกจากห้อง เข้าใจไหมเตรียมตัวนับ
สองทูทู
ผิดไหม ผิดไหม อะไรนะนับไม่ดีนับ
สามสี่
ชาเหลือเกินเอาหนึ่งใหม่หนึ่ง
หนึ่งวันเจ็ด
เดา
เหยียดสองทูสอง
ไม่ได้เดา
จะเหยียดสามสี่สาม
ไม่อยากเดา
ไม่อยากเหยียดสี่หกสี่
สี่ของเพื่อนเขา นับ
สี่หกสี่
สี่ของเพื่อน
สี่หกสี่
เอ๊บอกว่าของเพื่อน
เอ๊นี่ของหนูนะ
ของเธอยังไง
ครูนับเป็นหรือเปล่าอะ
ให้เธอนับภาษาจีน
หนูนับภาษาจีนแล้วเดียวเดียว
อย่าร้องลูกนิ่งเตะนะลูกนิ่งเตะ
เธอนิ่งเธอ
ไหนลองนับให้ครูฟังดิ
ฟ้องแม่ด้วย
นี่รุ่นเธอแม่ยังอยู่อีกเหรอ
แม่คุณน่ะ
นับให้ฟังที่1 2 3 4
เจ๊กหนอซาสี่
สี่ไหน
สี่แม่มึง
นับไปสี่
สี่หกสี่
เดาก็เดา
เหงียนก็เหงียน
สี่หกสี่
เดาก็เดา
เหงียนก็เหงียนกูไม่อยากเหงียนกูจะเหงียนกูจะเหงียน
ไม่เดาแล้ว ไม่เดา
โอ้ยไอ้เหี้ยกูเหงียนแล้ว
เธอพูดอะไร
โมโห
เธอพูดอะไร หยาบคายพูดไปได้ไงเนี่ย
ขอโทษครับ
ผิดไหม
ผิดนะฮะ
ให้หลังเข้าฝา ทำโทษตัวเอง5 ครั้งเตรียมตัว ชัก สะบัด นี่ จะเก็บไว้กินเหรอทุกคนเคยดูหนังไหม
เอ๊ะไปเปล่า ไป
ถามว่าเคยดูไหมไม่ได้ชวนกันไป เคยดูไหม
เคยดูฮะ
รู้จักนักร้องสตริงไหม
ขวัญใจเลยล่ะ
พูดนักร้องสตริงขวัญใจของเธอมาคนหนึ่งผู้ชาย
พี่เบิร์ด สวัสดีฮะ อ้าวไหนคุณบอกเอาขวัญใจไง มองหนูทำไมแบบนี้หนูทำอะไรถูก พี่เบิร์ด
เป้ไฮล็อก
กระเป๋าอะ
คาเฟ่ไฮล็อกไอ้กระเป๋าที่อยู่วงอะไร
กระเป๋าของพี่เป้ไงคะ
จะถามชื่อไม่ได้ถามกระเป๋า เข้าใจไหม เอาใหม่
พี่เบิร์ดฮะ
พงศิษฐ์
พงศักดิ์ค่ะ
พงศักดิ์แต่มันลิเก ขจรศักดิ์
ค่ะ
เอาใหม่
พี่เบิร์ด
ปัน
มาชา
ผู้ชายผู้ชาย
พี่เบิร์ด
ปัน
โป่งค่ะ
โป่งวงอะไร
วงหินเหล็กไฟค่ะ
เธอ
ทัดทันเดอร์ค่ะ
เธอ
อนันต์
อนันต์ไหน
ปัญญารชุน ชุดเสนอกรม
คอรมอหรือกรมเสนอหน้า
เสนอหน้า
ดีมากต่อไปสตริงหญิง
มัมลาคนนี้
อีมัมนี่มันผู้หญิงผู้ชาย
งั้นเจนเจน
ยังไม่ได้ผ่าตัด
คิตติน่า
พิมพ์วัฒนพานิช
มาชาค่ะ
มาชากับพิมพ์คนเดียวกัน เอาใหม่
คิตติน่ากีล่า
พาเมล่าเมาเดน
พีท
โอ้ ใครนะ
พีท
พีทไหน
พีทสมัย
อีแก แกกว่าแม่กูอีกพี่สมัย อะไรก็ไม่รู้ เธอ
นกสุธิดาค่ะ
เธอ
พันนี่
นามสกุล
สีอีสาน
ไอ้นั่นมันหมอลำ รู้จักดาราไหม
รู้จักฮะ
บอกชื่อดาราฝรั่งดาราฝรั่ง
ทอมแฮงค์
เก่งมาก20คะแนนไปของเธอ
ชาญวรสัน
ชาญมีสีค่ะ
เกี่ยวอะไรกับชาญมีสี
ผมนึกว่าให้พูดพุ่มกับหนัง
เอาใหม่
เมลกิฟสัน
ชักนอริส
ชักจอปูน ดาราฝรั่งมันติดปากหนูบ้านอยู่ใกล้กันค่ะ
เจ้าของคอนโด
เอาใหม่ไมเคิลเจฟ็อก
สตีฟเดวิส
สตีฟแม็กฟรีน มาตีหนูทำไมอะ
เธอผิดไง
ไอเนี่ยผิด
ผิดยังไง
สตีฟเดวิสเนี่ยสนุกเกอร์นะคะนี่สตีฟแม็กฟรีนี่ขี่มอเตอร์ไซค์บึ้นๆค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาผิดนะสิ เธอผิดพูดไป
สตีฟแม็กควีน
สตีฟเดวิส
แล้วรู้ว่าผิดแล้วพูดทำไมอ่ะ
ก็มันเอาของหนูไปอ่ะหนูจะเอาไหนอ่ะ
เอาชื่อใหม่ก็ได้เยอะแยะ เอาใหม่
เควินควอกเนอร์
ทอมแฮงค์
โรเบิร์ตเทเลอร์
ริชาร์ดเกียร์ค่ะ
ดาราฝรั่ง
แมคโดนัลด์
แมคโดนัลล์
ครับ
นางเอกชื่อ
เซเว่น
นามสกุล
อิลเลเว่น
ทั้งสองคนนี้เขาแสดงเรื่อง
KFC
ของแดกทั้งนั้นเลย ต่อไปดาราจีนฮ่องกง
ลีหมิง ขอโทษฮะ
ลีหมิง
ว่านจือเหลียง
เสี่ยว ปิ้งปิ้ง
นี่ดาราจีนนะขึ้นคำว่าเสี่ยวนี่ก็ลาวแล้ว
เอาใหม่ เหลียวปิ้งปิ้ง
เหลียวทั้งเหลียวทั้งเสี่ยวอ่ะเธอ
หวังจูเสียนค่ะ
นึกนานนะ นี่ตอบให้ฉะฉานนะเขานี่ดาราจีนฮ่องกง
ชวนป่วยวีแปดกอง
เฮ้ยธรรมยาแก้ไอ
ไอคนโฆษณาหัวแย่หัว
เออ